กษัตริย์ พระบารมี ปกเกศา ของประชา
จูงกะแม่วังปโอนงี้แน่กรงขแมนังเนียโมเปียสปวดกี่เฮาไงสิ้นโลกหรือไงสปวดของโลกเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้สาวสุรินทร์จะพามาใส่ผ้าไหมเพื่อรำลึกถึงวันสิ้นโลกนะคะ ก็ ถ้าทุกคนติดตามข่าวเนาะก็ประมาณ 8 ปีที่แล้ว จะมีการกล่าวถึงว่าวันที่ 21 ธันวาคมเป็นวันสิ้นโลกนะคะ แต่ก็เมื่อเวลาผ่านไปเนาะแล้วก็มีข้อพิสูจน์ ก็มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็มีคนไทยที่มีความสามารถมากก็ เปลี่ยนนะคะให้ จากที่ คำที่เป็นวันสิ้นโลกก็เป็นวัน สิ้นโลกซึ่งสิ้นเนี่ยทางภาษา อีสานนะคะหรือภาษาลาวเนี่ยหมายถึงผ้าถุงนั่นเองนะคะสำหรับแอดก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่ประเทศแคนาดาและก็วันนี้วันที่ 21 ธันวาคมพอดีก็เลยอยากจะหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าได้นำผ้าถุงผ้าไหมหรือ สิ่งที่เป็นตกแต่งเกี่ยวกับผ้าไหมของสุรินทร์ทั้งหมดมาที่นี่ด้วยนะคะเพราะว่าอยากที่จะ ให้ หรือคนมาดูวิดีโอได้เห็นว่าผ้าไหมของ ประเทศไทยหรือว่าของสุรินทร์เนี่ยสามารถที่จะใส่ได้ในทุกที่และทุกโอกาส แล้วแต่ว่าเราจะมาปรับปรุงหรือปรับแต่งให้เหมาะกับสถานที่แบบไหนนะคะก็เพื่อเป็นการให้คนมองเห็นคุณค่าของผ้าไหมด้วยเนาะอาจจะมีอิทธิพลเพียงแค่นิดหนึ่งแต่ดีกว่าไม่มีนะคะเพราะว่าตอนที่รอขึ้นเครื่องที่จะ จากกรุงเทพไปที่ ไต้หวันนะเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็มีฝรั่งคนหนึ่งนะคะเขาก็นั่งอยู่แล้วเขาก็มองมายิ้มให้พอเราเดินใกล้เขาก็บอกว่าฉันชอบเสื้อโค้ทของเธอซึ่ง แอดก็ใส่เสื้อโค้ทที่เป็นผ้าไหมนะคะแล้วมาที่นี่คุณแม่สามีก็วันนั้นใส่เสื้อโค้ทผ้าไหมเพื่อจะออกไปเนาะคุณแม่บอกว่ามันสวยมากเลยนะเนี่ยอุ๊ยเธอมันคืออะไรก็บอกว่ามันเป็นผ้าไหมนะคะ ก็อันนี้ก็คืออิทธิพลเล็กๆนะคะถ้าคนไทยทุกคนนะคะ พยายามที่จะช่วยโปรโมทสินค้าที่เป็นภูมิปัญญาของไทยไม่ให้หายไปนะคะก็ จะดีมากเลยก็วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูนะวัน สิ้นโลกมีความเป็นมายังไงแล้วก็มาร่วมกันใส่ผ้าไหม ในเมืองนอกก็คือผ้าไหมสุรินทร์โกอินเตอร์อย่าลืมกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะไปกันค่ะ ปรากฏการณ์สมมุติวันสิ้นโลก วันสิ้นโลกเนี่ยก็คือวันที่ 21 ธันวาคม คศ 2012 หนึ่งในข่าวที่สร้างความตกใจให้กับคนทั่วโลกในช่วงเวลานั้นมากเลยนะคะ ปรากฏการณ์สมมุติดังกล่าวเนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในวันนี้เมื่อ 8 ปีก่อน มาจากตำนาน ปฏิทินของชาวมายาที่นักวิทยาศาสตร์ตีความว่าเป็นวันสิ้นโลก ขณะเดียวกันก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์ได้แสดงความคิดเห็นว่าปฏิทินของชาวมายาไม่ได้ทำนายว่าเป็นวันสิ้นโลก แต่เป็นการเริ่มต้นวงรอบใหม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ก็มีคนถกเถียงกันเยอะมากทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก Facebook Today นะคะ ที่แอดได้ search และค้นมาเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีการที่สื่อสารหรือการนำเสนอที่ผิดพลาดแอดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่หรืออะไรทั้งนั้น เพราะว่าอยากที่จะพูดถึงวันสิ้นโลกในภาษาลาวหรืออีสานก็คือการนุ่งผ้าซิ่นนั่นเองเนาะ ก็จากวันที่ 21 ธันวาคมก็เป็นวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ ก็มีปฏิทินแบบว่าเรามาร่วมใจนุ่งผ้าซิ่นใหม่กันดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าซิ่นผ้าแพรหรือผ้าไหมหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็มาร่วมแรงร่วมใจนุ่งเพื่อที่จะให้เกษตรกรหรือคนที่ผลิตเนี่ยยังมีแรงที่จะอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาให้คงอยู่ตลอดไปนะคะสำหรับแอดเนี่ยก็เป็นช่องโบไหมไทยที่ยังคงพยายามที่จะทำผ้าไหมลายโบราณคือลายโฮหรือเป็นราชินีไหมของสุรินทร์เลยนะคะ ซึ่งก็พบปัญหาเยอะแยะมากทีเดียวในการทอผ้าไหมลายนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทอเป็นนะคะ แต่มีพี่สาวทอเป็นนะคะ การทอลายเนี่ยจากคนรุ่นกลางเนี่ยเขาไม่อยากทอแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าในคนรุ่นใหม่ก็คงที่จะหายากอีก ก็เลยอยากที่จะหยิบยกผ้าไหมลายนี้ขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ แล้วก็ทำคลิปขึ้นของช่องเนาะค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะดูย้อนหลังการทำผ้าไหมของแต่ละชิ้นได้ สำหรับวันนี้หวังว่าก็เป็นการแบ่งปันนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ ก็หวังว่าอาจจะเป็นการแชร์ประสบการณ์และแอดก็เอาข้อมูลมาจากคนอื่นด้วยนะคะ ก็อาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบวิดีโอในการแบ่งปันข้อมูลอันนิดนึงนะคะ ก็ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ จากแคนาดาค่ะ ตัวเสนอแม่เอาบองโอนอยู่ในกระมงเขมรก็เมียนโมใหญ่ปรับปะในหอยประวายก็คือประเด็นก็คือจอง นำสเปิดโซดของสเรนมาออยมือได้เนาะในนี้ก็ตัวเสนอแม่เอาบองโอนអរគុណចិញ្ចើមីមីបីភ្លេចกดติดตามและก็ กด ออยกำลังจัดขยมพังเนอะและก็เซมรูขเนพังนี่ก็ตัวเซนปีแคนาดาแม่เอาบองโอนខាង สเรนบุรีรัมย์ศรีสะเกษ ตึงกะ
ច្រើនរិលគ្នាអរិលគ្នា ដល់មើលឬទៅត្រូវមកពូជាដល់ខែឬទៅត្រូវមកពូជាកូនចៅរិលគ្នាសំបិនបរមីកូនចៅរិលគ្នាសំពួរបរមីឲ្យជួយរក្សាតង់ប្រុសស្រីឲ្យជួយរក្សាតង់ប្រុសស្រីចង់បានអ្វីក៏បានដូចចិត្តប្រាថ្នាប្រាថ្នាអើយនើ។